สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับประชวีทางอาร์เซนอลดีครับ คืนนี้เนี่ยก็จะมีฟุตบอลคาราบาวคัพรอบที่สามนะครับแข่งขันกันโดยอาร์เซนอลเนี่ยจะบุกไปเยือนพอร์ตเวลนะครับทีมอันดับที่ สิบเก้า จากทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีมของลีกวันนะครับซึ่ง ก็คงจะไม่เกินไปนักนะครับถ้าหากเราจะพูดว่านัดนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสของเหล่าบรรดาตัวสำรองแล้วก็ดาวรุ่งที่มีศักยภาพนะครับที่จะได้ลงไปโชว์ผลงานให้กับมิเกล อาร์เตต้าได้ ชื่นชม แล้วก็พิจารณาถึงโอกาสที่พวกเขาจะได้ลงเล่นมากขึ้นในทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามในช่วงนี้เนี่ยนักเตะของอาร์เซนอลก็เข้าๆออกๆจากทีมอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเบนไวท์เอยมาติโนเดกาดบุกโยซาก้าคายฮาแวตรวมถึงวิลเลียมซาลิบาแล้วก็กาเบรียลเชซุสนะครับที่หายหน้าหายตาไปจากทีมก็โชคดีว่าอาร์เซนอลเนี่ยเสริมทัพเข้ามาได้อย่างแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับการขาดหายไปของบุกโยซาก้าก็มีโนนี่มาดูเอเก้ที่จะเรียกว่าแจ้งเกิดก็คงไม่เชิงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวก็มีชื่อเสียงเรียงนามอยู่ประมาณนึงนะครับกับการทำผลงานให้กับเชลซีและก็ทีมชาติอังกฤษแต่ว่ายังไงก็ตามมันก็ยังไม่ดีพอที่จะทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยรู้สึกว่าเป็นการเสริมทัพที่ดีนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้นะครับว่าเป็นที่พึ่งของทีมได้นะครับเมื่อไม่มีตัวหลักในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาอย่างบุกโยซาก้าพอซาก้ากลับมาเนี่ยโนนี่มาดูเอเก้ก็เกิดอยากจะพักขึ้นมานะครับแล้วก็ ไป รับอาการบาดเจ็บมาซึ่งก็น่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับในตอนแรกเนี่ยมีการคาดเดาว่าอาจจะเป็น เอ ซี แอล ไหมแต่ว่าหลังจากนั้นสื่อก็พยายามตรวจสอบการเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะมันไม่มีช็อตไหนที่จะส่อถึงอาการที่จะเจ็บ เอ ซี แอล ได้เลยนะครับก็มองว่าเป็นเข่าแล้วก็อาจจะต้องพักไปถึงสองเดือนแต่ว่ามิเกล อาร์เตต้าได้ออกมาให้ความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับว่าโนนี่มาดูเอเก้เนี่ยดูไม่ค่อย น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับอาจจะหายไปราวๆ สองถึงสาม สัปดาห์แต่ว่ายังไงก็ตามทางทีมแพทย์ก็จะมีการประเมินอาการอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตเรื่องของระยะเวลาในการพักรักษาตัวกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามิเกล อาร์เตต้ามองว่าจากการประเมินในเบื้องต้นเนี่ยเขาคิดว่าอาการบาดเจ็บในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้โนนี่มาดูเอเก้เนี่ยหายไปจากทีมราวๆ สองถึงสาม สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับและนอกจากโนนี่มาดูเอเก้นะครับที่จะไม่สามารถลงเล่นในเกมที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนพอร์ตเวลในคาราบาวคัพรอบที่สามคืนนี้เนี่ยก็ยังมีนักเตะตัวสำคัญในตำแหน่งแผงหลังอย่างเปียโรฮินคาปิเอซึ่ง เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลก็เฝ้ารอที่จะได้เห็นฟอร์มของนักเตะรายนี้นะครับแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายเมื่อเจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับที่โคนขาหนีบแล้วก็พลาดการมีส่วนร่วมกับเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งไปนะครับซึ่งมิเกล อาร์เตต้าเปิดเผยว่าอีก สองสาม วันนะครับก็จะมีการประเมินอาการของนักเตะทีมชาติเอกวาดอร์รายนี้กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเท่าที่ฟังก็ดูจะไม่หนักหนาสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเกมกับพอร์ตเวลในค่ำคืนนี้ดูจะเร็วไปนะครับสำหรับเปียโรฮินคาปิเอก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับอาร์เซนอลจะได้ข่าวดีเมื่อมิเกล อาร์เตต้าเปิดเผยว่ากัปตันทีมมาร์ติโนเดการ์ดนะครับพร้อมที่จะเป็นตัวเลือกตอนนี้เขาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วแล้วก็ไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดนะครับแต่ถึงยังไงก็เชื่อว่ามิเกล อาร์เตต้าคงจะไม่รีบร้อนส่งกัปตันทีมรายนี้ลงสนามนะครับอาจจะเป็นในช่วงท้ายเกมเพื่อให้โอเดการ์ดเนี่ยได้กลับมาสัมผัสบรรยากาศในสนามแล้วก็เรียกคืนจังหวะจากโคนในการเล่นซึ่งนั่นก็อาจจะรวมถึงการที่เราจะได้เห็นบูกาโยซาก้าลงไปเล่นร่วมกับมาร์ติโนเดการ์ดเช่นเดียวกันนะครับโดยเราอาจจะจับสัญญาณได้จากบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้านะครับที่พูดถึงการใช้งานบูกาโยซาก้าว่าซาก้าเองก็ต้องการจะลงเล่นนะครับแล้วเขาก็ต้องการที่จะลงไปปรับจังหวะการเล่นในเกมการแข่งขันอย่างจริงๆจังๆนะครับแต่ว่าอาร์เตต้าเองก็รู้ดีว่าจะต้องระมัดระวังในการใช้งานนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ซึ่งเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บโดยในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเราได้เห็นบูกาโยซาก้าลงไปเร็วตั้งแต่ช่วงพักครึ่งนะครับก็ด้วยความที่โนนี่มาดูเก้เนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บไปนะครับคราวนี้มีเวลาได้พัก สองสาม วันก็เชื่อว่าเต็มที่บูกาโยซาก้าก็จะได้เล่นราวๆหกสิบนาทีแต่ว่าอาจเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะได้ลงเล่นเป็นแค่ตัวสำรองนะครับหลังจากนาทีที่หกสิบก็เป็นไปได้ซึ่งไม่ว่าอาร์เตต้าจะตัดสินใจเลือกใช้งานบูกาโยซาก้าในช่วงไหนของเกมนะครับเชื่อว่าในอีกช่วงที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของแม็กซ์ดาวแมนดาวรุ่งอนาคตไกลของอาร์เซนอลซึ่งก็ไม่ได้ลงสนามมาหลายนัดแล้วนะครับด้วยนโยบายของมิเกล อาร์เตต้าที่ก็จะค่อยๆผลักดันเด็กจากอะคาเดมี่เข้าสู่ทีมชุดใหญ่นะครับไม่โหมไม่รีบที่จะส่งเสริมหรือว่าผลักดันนักเตะให้ก้าวไปเร็วจนเกินไปนะครับซึ่งอาจจะนำมาซึ่งการเติบโตที่ทำให้เขาเป็นนักเตะที่ไม่ใช่อย่างที่อาร์เซนอลคาดหวังนะครับซึ่งถ้าหากว่ามิเกล อาร์เตต้าตัดสินใจที่จะใช้บูกาโยซาก้าลงไป เรียกความมั่นใจเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ลงไปเล่นเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายส่วนในตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยยังเชื่อว่าเมื่อไม่มีไคฮาแวร์ตก็จะเป็นโอกาสที่วิกเตอร์โยเกเรสจะได้เรียกความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับนี่ก็เจอปัญหาในการทำประตูโดยเฉพาะกับเกมใหญ่ๆและถึงแม้เกมนี้จะไม่เรียกว่าเกมใหญ่แต่มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะได้รับโอกาสในการสับไกในกรอบเขตโทษมากขึ้นนะครับเล่นกับพอร์ตเวลเชื่อว่านักเตะอาร์เซนอลที่ถูกส่งลงสนามเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ไม่ว่าจะเป็นอีธานวาเนรี่มิเกลเมริโน เอเบรชีเอเซ่ รวมถึงเดคเคนไรส์มาตินโอเดการ์ดแล้วก็มาตินซูบิเมนดี้ถ้าหากว่าคนไหนได้รับโอกาสก็น่าจะดีพอที่จะสร้างสรรค์จังหวะในการทำประตูให้กับกองหน้าทีมชาติสวีเดนรายนี้ได้นะครับเมื่อดูจากศักยภาพของทีมอย่างพอร์ตเวลซึ่งก็มีผลงานไม่สู้จะดีนักนะครับถึงแม้ว่าในระยะหลังจะเริ่มคว้าชัยชนะได้บ้างแล้วนะล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะแมนฟิลด์สองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นบุกไปเอาชนะเอ็กเซเตอร์สองประตูต่อศูนย์แต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็จะดูแย่เลยทีเดียวนะครับเมื่อพวกเขาแพ้เลตันโอเรียนสองประตูต่อสามแล้วก็มี บุกไปแพ้เรดดิ้งศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ไม่ได้อยากจะคุยนะครับแต่ว่ามันก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาจริงๆสำหรับเกมคาราบาวคัพในรอบนี้ส่วนเรื่องราวอื่นๆก็ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะออกมาเป็นระยะนะครับถึงแม้ว่าตลาดซื้อขายจะเพิ่งปิดไปและด้วยความที่แฟนบอลอาร์เซนอลดีครับส่วนใหญ่นะส่วนตัวรู้สึกว่าให้ความสนใจในเรื่องของข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะมากเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะมีการหยิบยกมาพูดคุยกันบ้างถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับใช้เงินมหาศาลในการทุ่มซื้อนักเตะตัวที่ทำให้แฟนบอลเนี่ยพึงพอใจเข้ามาร่วมทีมเรียกว่าแทบจะสมบูรณ์แล้วนะครับการจะไปดึงนักเตะคนไหนเข้ามาร่วมทีมเนี่ยก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าอาจจะไม่กี่คนแล้วนะครับแต่คำว่าไม่กี่คนเนี่ยก็ต้องดูว่าถ้ามันเป็นตำแหน่งแล้วก็เป็นรายชื่อที่น่าสนใจก็คงจะต้องหยิบยกมาพูดคุยกันนิดนึงนะครับตลาดเดือนมกราคมจะว่าไปก็อีกไม่นานนะครับก็น่าจะมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจออกมานะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้มีเรื่องราวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ